สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับและคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับผมจะทำเป็นช่องงานซ่อมของคุณลูกค้านะครับใครที่เอาอินเวอร์เตอร์หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์มาซ่อมนะครับก็จะทำคลิปลงช่องนี้นะครับ ฝากบอกต่อๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาซ่อมเครื่องอินเวอร์เตอร์ ไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์นะครับรุ่น PS 3K 24V นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ ของคุณลูกค้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีจดหมายน้อยมาด้วยนะครับนี่รายงานเข้ามานะครับ บอกว่าใช้หลอดไฟนะครับใช้งานหลอดไฟ 4 หลอด พัดลม 1 ตัวทีวี 65 นิ้ว 1 เครื่องนะครับ ได้ยินเสียงดังปั้งระหว่างใช้งานนะครับ ไฟสีแดงขึ้น alarm มีกลิ่นไหม้นะครับมีควันออกมา ปิดเครื่องถอดสายเช็ค เบื้องต้นนะครับก็ไม่มีไฟออกนะครับ เอาละเดี๋ยวขอตรวจเช็คดูก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงต้องแกะดูอย่างเดียวนะครับแบบนี้ เมื่อเปิดฝาออกมานะครับก็จะมีพลาสติกครอบแบบนี้นะครับเป็นการบังคับช่องลมนะครับ ให้ลมดูดความร้อนนะครับให้พัดลมดูดความร้อนผ่าน ในช่อง พลาสติกนี้นะครับ นี่สำคัญมากนะครับถ้าไม่ใส่นะครับความร้อนจะมาที่จอนะครับอาจจะทำให้จอเสียได้นะครับ ตอนนี้แกะดูข้างในแล้วนะครับเดี๋ยวจะถอด charger ออกนะครับสำหรับ charger ตัวนี้ก็จะเหมือนรุ่น 3K ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสีเทาดำนะแล้วก็รุ่นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นฟ้าขาวนะครับจะเป็น charger เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบ MPPT นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นชาร์จแบบ PWM นะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องถอดชุด ระบายความร้อนตัวนี้ออกนะครับเป็นพัดลมนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ติดถอดออกแบบนี้เลยนะครับ ซูเออร์ตัวสีเหลืองนะครับข้อดีนะครับมันจะมีฟิลเตอร์เยอะนะครับในด้าน AC นะครับนี่ ฟิลเตอร์เป็นพวงเลยนะครับเป็นเครื่องใหม่ๆนะครับดูพัดลมก็รู้นะครับพัดลม ไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับถ้าใช้มานานแล้ว ฝุ่นจะติดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็น อินเวอร์เตอร์รุ่นก่อนๆนะครับ เพราะว่ารุ่นหลังๆ เขาจะเอากาวสีแดงนะครับ ติดปลั๊กขั้วปลั๊กอะไรต่างๆนะครับ ไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับ จะมีกาวยางหยอดไว้ แต่รุ่นนี้ไม่มีกาวยางหยอดนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ผลิตมาก่อนนะครับ แล้วก็รุ่นหลังๆจะเป็น ขอบหน้าจอสีเขียวนะครับ แล้วหน้าจอสีเขียวมันจะเป็นรุ่น 3,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น 2,400 วัตต์ แต่ก็เป็น 3,000 VA นะครับ นี่นะครับ เอาละ แกะมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดนี้ออกมานะครับ น็อตค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ จะต่างกับเครื่องสีเทาอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าสีเทาดำนะครับ ซิงค์ภาค converter นะครับ จะ มีสั้น 2 อันนะครับ แต่นี้จะมียาวอันนึงแล้วก็สั้นอันนึงนะครับ มันจะมีชุดอะไรสักอย่างนะครับ เป็นวงจรที่เพิ่มเติมขึ้นมาต่างจากตัวสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน ตอนนี้ก็ถอดน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับ ยกออกมาได้ โอ้ ข้างในยังใหม่ๆอยู่นะครับ ดูปิ้นนะครับ ใสปิ๊งๆเลยนะครับ มาดูไม่มีรอยอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวขอวางดีๆก่อนนะครับ ในกล่องนะครับมีเศษ ของอะไรตกลงมานะครับ คาดว่าเป็น MOSFET หรือว่า IGBT นะครับ ใหญ่ๆนี้น่าจะเป็น IGBT ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ลองดูอ๋อใช่จริงๆด้วยนะครับ เปิดไฟส่องดูเลย ใช้เบอร์ 50 G60 นะครับ ใช้เบอร์ค่อนข้างต่ำไปนิดนึงนะครับ น่าจะเป็น 50 แอมป์นะครับ 600 โวลต์นะครับ 50 แอมป์ 600 โวลต์ในภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าภาคอินเวอร์เตอร์เสียแบบนี้นะครับ ช็อตแบบนี้ ภาค converter จะไปด้วยนะครับ แต่ไม่ออกอาการนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดดู ว่า พวกนี้เสียหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เสียก็รอดไปนะครับ เปลี่ยนเฉพาะภาคอินเวอร์เตอร์ แต่ต้องเช็คตัว gate drive ด้วยนะครับ ตัวไดอะไรต่างๆนะครับ ตัว C ตัว R ที่อยู่ ที่พ่วงกับ IGBT พวกนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คดูนะครับ บังเอิญนะครับภาค converter ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ ให้ตีไปเลยนะครับที่ 70 30 นะครับ 70% โอกาสที่จะไม่เสียนะครับ 30% อาจจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมต้องถอด MOSFET ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ component นะครับ วัด character ตำแหน่งที่ IGBT เสียบอยู่นะครับ ถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ ก็สันนิษฐานได้นะครับว่าตัว gate drive อะไรต่างๆนะครับ มันจะมีปัญหา ไปทีละ step นะครับ ตอนนี้ก็ถอด MOSFET ออกมานะครับ เป็น IGBT อยู่ 4 ตัวนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับ แตกออกมานะครับ ระเบิดออกมาแบบนี้ แล้วก็ อีก 3 ตัวที่เหลือนะครับ ไม่ออกอาการใดๆนะครับ ดูก็ไม่มีรอยร้าวอะไรนะครับ แต่วัดดูมันเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ โดยใช้ component นี่นะครับ จะใช้ component ในการวัดนะครับ จะแตะที่ขา 1 กับขา 3 นะครับ แบบนี้ ไม่ขึ้นนะครับ แตะขา 2 กับขา 3 นะครับ แตะแล้วช็อตนะครับ ไล่วัดดูนะครับ ขึ้นตรงแบบนี้นะครับ ขึ้นตรงแบบนี้นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ก็แปลว่า ตัวนี้นะครับ ขา gate ช็อตนะครับ ขา gate ช็อต นะครับ 1 กับ 3 ช็อต แต่ตัวนี้ขาดนะครับ ตัวนี้ขาดนี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ จริง character ของ IGBT นะครับ จะเป็นตัว L นะครับ นี่นะครับ ไม่ขึ้น นี่ ตัวนี้ช็อตนะครับ 2 ตัวนี้ช็อต 2 ตัวนี้ขาดนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้ง 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว R นะครับ R ขา gate นะครับ ก็ ช็อตอยู่ 2 ตัวนะครับ ค่ามันยืด เดี๋ยว จะเอา MOSFET เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น IGBT นะครับ IGBT ที่เบอร์สูงกว่านี้อีกนิดนะครับ นี่เบอร์ 50 นะครับ ผมจะเอา 60 60 แอมป์ใส่เข้าไปนะครับ เอาละครับ ตรวจเจอแล้วนะครับ ก็เป็น opto drive นะครับ เสีย ช็อตไปอยู่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมี ตัว หม้อแปลงนะครับ ตัวเล็กนี้นะครับหม้อแปลง มีไดโอดตัวใหญ่นะครับไดโอดตัวเล็กตัว C นะครับตัว R ค่ายืดนะครับโอ้ เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ รื้อกันขนาดนี้เลยนะครับ ทั้งที่ IGBT ช็อต แค่2ตัวนะครับแล้วก็เสื่อมอีก2ตัวนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยใช้เบอร์65 แอมป์นะครับ600 โวลต์ใส่เข้าไปแทนเลยนะครับ เบอร์เดิมใช้แค่50นะครับ50 แอมป์600 โวลต์ แล้วครับก็ไล่เปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ มีขายทั่วไปนะครับ นี่เป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับ ตัวนี้เป็น16 โวลต์นะครับ ซีเนอร์ไดโอด16 โวลต์ อันนี้ตัว R นะครับ R 4.7 โอห์มนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ W1 ครับ จะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับไดโอด ทั้ง2ตัวแล้วก็เปลี่ยน opto นะครับ opto ภาค gate drive นะครับ ก็เสียอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน MOSFET นะครับ เปลี่ยนเบอร์นี้นะครับ 60H65 นะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับใหม่ทั้ง4ตัว เดี๋ยวประกอบเข้าซิงค์นะครับ แล้วก็มาทดสอบกัน เพราะว่า มีไดโอดอยู่2ตัวนะครับติดอยู่ที่ซิงค์ ที่จริงถ้าถอดน็อต2ตัวนี้ได้นะครับก็สามารถ test ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มันถอดน็อตไม่ได้ก็จำเป็นต้องถอดมาทางไดโอดนี่นะครับ เนื่องจากมันติดหม้อแปลงนะครับเอาไขควง จะขันน็อตนะครับมันติดที่หม้อแปลง อุปกรณ์เสริมในการ ขันน็อตในที่แคบนะครับ ไม่มีนะครับ ก็ต้อง ถอดกันแบบนี้เลยนะครับ แถวนี้ดีหมดนะครับแต่ที่ถอดซิงค์ออกเพราะว่ามันขวางนะครับ มันขวางไขควงอยู่นะครับนี่นะครับ เวลาผมจะขันน็อตตรงนี้นะครับ มันจะขวางอยู่ก็เลย ถอดซิงค์ ตัวนี้ออกให้หมดนะครับตัวนี้ที่ขวาง ก็ถอดออกนะครับ เอาละก็เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับใครที่มีเครื่องมือครบก็จะง่ายหน่อยนึง ถ้าใครมีเครื่องมือไม่ครบก็แบบนี้แหละครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอประกอบก่อน แล้วค่อยมาดูกันครับว่าเป็นยังไง ครับตอนนี้ก็ ประกอบซิงค์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บักกีไดโอด2ตัวที่ ถอดออกมานะครับแล้วก็เสียบ ตัววัดอุณหภูมินะครับ จะเห็นว่า เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวนะครับและน็อตยังไม่ได้ขันนะครับ ก็ยึดเฉพาะซิงค์นะครับเพื่อเทสดูก่อนว่า เครื่องทำงานหรือเปล่านะครับ เอาละ ตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับที่24โวลต์นะครับ5แอมป์ก่อนครับ เปิดเครื่องนะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ228โวลต์ เตือน01นะครับ01ก็คือ พัดลมนะครับ ยังไม่มีพัดลมเดี๋ยวหาพัดลมมาเสียบก่อนนะครับ ตอนนี้เอาพัดลมเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาสโคป มาจับ ดูที่เอาพุตกันละกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตัวจับครบผมมีไหน มีนี่นะครับ นี่เอา คลิปนี้ก็ เรียบๆง่ายๆนะครับอันไหนที่ตัดได้ก็ตัดนะครับ จุดนี้เป็นเอาพุตนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีเหลืองนะครับสีเหลืองหน้าจอดำหน้าจอเขียวเหมือนกันหมดนะครับจะต่างกันที่ MOSFET ตัวนี้แหละครับจะแรงไม่แรงอยู่ที่ MOSFET กับตัวหม้อแปลงนะครับแล้วก็เบอร์ ภาค converter ด้วยนะครับ นี่ รุ่นสีเทาดำ เครื่องสีเหลืองเหมือนกันนะครับ เอาละตอนนี้พัดลมก็ต่อแล้ว scope ก็ต่อแล้วปรับไว้100 โวลต์นะครับ เปิดนะครับ228นะครับ ขึ้นเพียวไซมาแล้วนะครับ กินกระแสอยู่ที่ 0.98 แอมป์นะครับที่ 24 โวลต์ นี่เป็นกระแส standby นะครับ standby เฉยๆ ยังไม่ได้ดึงโหลดอะไรนะครับ เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อ ไล่เอามือจับดูก่อนนะครับ ตามสูตรของผมนะครับเวลาเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ แตะทีละตัวแบบนี้ได้นะครับขาอย่าแตะพื้นนะครับ ต้องทำขาลอยๆไว้ เพราะว่าจุดนี้จะเป็น high volt นะครับ แล้วก็นี้เป็นภาค converter ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เย็นๆปกติ มี Zener อยู่ตัวหนึ่งนะครับ สองตัวนะครับที่เปลี่ยนไป ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เอาละ เดี๋ยวประกอบทุกอย่างก่อนนะครับ แล้วก็เอาลงในกล่องแล้วจะมา test ให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับเครื่องอินเวอร์เตอร์ซูเออร์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบ sink ภาค converter แล้วนะครับ แล้วก็ภาคอินเวอร์เตอร์รวมไปถึง ตัว rectifier นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ตัว C นะครับ ที่ถอดออกมาเพราะว่ามันขวางทางไขควงนะครับ อะไรที่ขวางขวางก็รื้อได้ก็รื้อนะครับ รื้อเสร็จก็ต้องประกอบนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึง ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เห็นอาการง่ายๆ นึกว่าจะง่ายไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับ เอาละครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ได้ประกอบลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึง พลาสติกนะครับ ครอบแบบนี้นะครับ สำคัญมากนะครับสำหรับพลาสติกที่ครอบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการบังคับทิศทางลมนะครับ ให้ดูดความร้อนออกมาภายนอกเครื่องนะครับ เป็นการระบายความร้อนที่ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ช่วยไม่ให้ความร้อนนะครับ มากระทบที่หน้าจอนะครับ บางทีความร้อนนะครับ อาจทำให้หน้าจอเสียหายได้นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทดสอบ output นะครับ ก็จะผ่าน Sino timer เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปยังหลอดไฟนะครับทำหน้าที่เป็นโหลดอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ มีให้เลือกนะครับตั้งแต่ 100 200 300 นะครับ 500 แล้วก็ 800 วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะใช้ switching ตัวข้างบนนะครับ จ่ายที่ 27 โวลต์แล้วกันนะครับ 27 โวลต์ 18 แอมป์นะครับ ให้ทำงานเต็มพิกัดของเครื่องนี้ ส่วนตัวล่างนะครับ จะให้มันจ่ายแทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ switching ตัวล่างนะครับ จะจ่ายแทนแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนมากก็จะเป็น 35 โวลต์นะครับ 35 โวลต์ 9 แอมป์นะครับ นี่นะครับที่จริง3แผงก็ 9 2 18 18 แอมป์ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยๆทดลองไปทีละ step นะครับ เอาละตอนนี้จะจ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ จ่ายไฟเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับถ้ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ เข้ามานะครับเครื่องจะเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ่ายเข้ามา แบบนี้นะครับถือว่าเครื่องทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับมันเป็น switching เดี๋ยวระบบ charger มันจะชาร์จย้อนเข้า switching นะครับ ผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดแล้ว ลองดูโหลดนะครับตอนนี้โหลดอยู่ที่100วัตต์ ทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ดึงกระแสอยู่ที่5แอมป์นะครับ ที่139ผมจะดึงโหลดไปอีกนะครับ ดึงโหลดเป็น300วัตต์นะครับมาดูที่หน้าจอนะครับ มาดูที่หน้าจอ ไฟแบต มีที่25โวลต์นะครับ50เฮิรตซ์ 12% นะครับตอนนี้ใช้โหลด 12% ใช้โหลด289วัตต์นะครับ ดึงกระแสจากแบตเตอรี่ที่13แอมป์นะครับ ดึงแบต13แอมป์ ไฟ AC ไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูการตั้งค่าก่อนนะครับว่าคุณลูกค้าตั้งยังไง เป็น SBU นะครับก็ ชาร์จที่50แอมป์เหมือนกันนะครับเอาอย่างอื่นผมจะไม่ไปยุ่งนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าน่าจะตั้งมาดีแล้วนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับยี่ห้อซูเออร์เป็นของคุณวราวุธนะครับวราวุธอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับส่งมาซ่อมที่ผม ก็หลายวันอยู่ทีเดียวนะครับเนื่องจากผมติดงานข้างนอกด้วยนะครับ เราเพิ่งมีโอกาสมาซ่อมนะครับ เอาละเดี๋ยวผมลองจ่ายไฟจากแผงเข้าไปนะครับปึ๊บ ดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ จะใช้เวลานึกอยู่สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับ แผงโซลาร์เซลล์ มาแล้วนะครับ 34 เดี๋ยวถ้าได้ที่นะครับมันจะทำการชาร์จนะครับชาร์จลงแบต เราดูนะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานแล้ว นี่นะครับ มันจะทำการ ชาร์จลงแบตด้วยนะครับแล้วก็จ่ายให้โหลดด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่า switching ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ แทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันจะดึงกระแสไปช่วยข้างบนนะครับ และตัวข้างบนทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ นี่นะครับ ก็ถือว่า charger ทำงานได้นะครับ เดี๋ยวต้องไป test กับแบตเตอรี่และแผงโซลาร์เซลล์จริงๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คุณลูกค้าตั้ง ให้มันสลับหน้าจอมาที่หน้าหลักตลอดนะครับ ไม่ได้ตั้งหน้าจอค้างไว้นะครับ เอาละ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ไป test กับ โหลดจริงๆนะครับใช้กับแผงโซลาร์เซลล์จริงๆ จะแจ้งอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน และช่อง YouTube ดีเจเอ๋ เอฟเอ็มลำพูนนะครับ ต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆคลิปงานซ่อมจะอยู่ในช่องช่างเอ๋ลำพูนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ